สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับแสงที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผมนวัตกรรมใหม่นะครับผมเป็นระบบ Bi-LED นะครับผมกับตัว จี ที สาม สี่พันแปดร้อย เค ครับตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็คือแสงจะเป็นขาวอมเหลืองทองนะครับค่า K อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เค ไม่ใช่สีขาวนวลนะครับเป็นสีขาวอมเหลืองทองที่ผมมองว่ามันสบายตาและก็น่าจะใช้งานได้ดีทุกสภาพถนนด้วยนะครับผมอ่ะที่ติดตั้งอยู่ในรถอ่า Fortuner นะครับผมตัวโฉมแรกเลยนะครับอ่างานก็จะประมาณนี้นะให้ดูนะฝาโคมก็จะเหลืองหมองแล้วก็มีลายงานะครับผมแต่แสงที่ได้เนี่ยถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะครับอ่าข้างนี้ก็เช่นกันครับเนี่ยลายงาเหลืองหมองเลยนะครับแล้วก็ดูตรงนี้ <laughs> โอเควันนี้ผมก็จะ test drive ให้ดูแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ test drive ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวนะโอ้ทำของหล่น <laughs> โอเคเดี๋ยว test drive ให้ดูเลยแล้วกันนะครับกับฟิล์มหน้าน่าจะน่าจะมี ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะพอดูแล้วมันมืดๆนะครับเดี๋ยวไม้กันสั่นผมอีกละเดี๋ยวก็เอียงแล้วก็ไม่ตรงอยู่เนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทรถไฟก่อนเดี๋ยวนะผมขอปรับนี่ก่อนเออตรงละ <laughs> ตรงเลยเอียงเกินไปเนี่ยใหม่สินิดนึงโอเคไม่ชอบเลยไม้กันสั่นซื้อมาก็แพงนะครับยี่ห้อเท่เฉยแต่คุณภาพก็อะไรก็ไม่รู้โอเคไปกันครับกับอ่า Fortuner โฉมแรกนะที่ติดตั้งอ่าโปรเจคเตอร์เลนส์ Bi-LED จี ที สาม นะครับผมตัว สี่พันแปดร้อย เค อันนี้ไฟต่ำนะปิดไฟเปิดไฟไฟสูงไฟต่ำนะครับคัตออฟสวยมากนะครับผมแม้ว่าโคมจะเหลืองหมองนะคัตออฟก็ยังคมเป็นเส้นชัดเจนนะครับ blue cutoff ก็ออกชัดนะครับผมดังนั้นก็เป็นโปรเจคเตอร์ที่คุณภาพดีเลยแหละนะครับอ่าแสงก็จะประมาณนี้แล้วกันจะ test ได้ให้ดูครับลองขับให้ดูนะกับฟิล์มหน้าผมว่าน่าจะมีอ่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อันนี้ผมก็ลืมถามลูกค้านะ <laughs> แล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ มาไกลจากน่าจะหนองคายครับ แต่ไม่รู้ว่า อำเภอไหนนะ แต่ก็ได้ยินว่ามาไกลพอสมควรนะครับผม อันนี้เป็นคันที่สองที่ลูกค้ามาหาผมนะ คันแรก นำรถมาตั้งไฟนะครับผม อืม เพราะไฟแยงตารถเพื่อนร่วมทางมากนะครับ ขับแบบไม่สบายใจ นะฮะก็นำมาตั้งไฟเสร็จสรรพปุ๊บ ก็นำ Fortuner เข้ามาติดตั้งอัปเกรดโปรเจคเตอร์อีกนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลย ต้องก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ผมขอบคุณมาก ๆ อันนี้ก็อ่า test drive ครับ ครับ อย่างนี้เลยครับ เห็นไฟหน้าเราไหม เห็น cut off ที่อยู่ตามกำแพง ทางซ้ายและทางขวาไหมครับ อ่า เห็นเส้นที่มันพุ่งออกไปไหม คมชัดสว่างมาก เดี๋ยวลองปิดไฟ ปิดไฟครับ เปิดไฟ เห็นไหม มัน มันพอดีพอดีนะครับ คือ แบบ อ่า ตรงนี้นิดนึง ปิดไฟ เปิดไฟ เห็นไหม ปิดไฟ เปิดไฟ ไฟส้มๆที่ว่าเข้มๆเนี่ย ไฟข้างทางเนี่ย ไฟหน้าเราสู้ได้นะครับผม พอมันสู้ได้เนี่ย มันก็จะชะมันบ่งบอกว่า ไฟหน้ามันสว่างมากเพียงพอในการใช้งานนะครับ พอให้นึกภาพใช่ไหมอย่างเช่นเราขับออกไปนอกถนนใหญ่ พวกถนนสี่เลน ห้าเลน หกเลนเนี่ย มันจะมีเกาะกลางใหญ่ๆ เป็นบางช่วงใช่ไหมครับ ที่ จะมีไฟข้างทางส้มๆเยอะๆ พอเราขับเข้าไปในไฟส้มๆแล้วเนี่ย ไฟหน้ามันจะหายใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า พอเราขับออกจากไฟส้มๆอะครับ แล้วมันมืดเลยอะ ตอนนั้นแหละหน้าเราจะมืดไปแป๊บหนึ่ง นะครับ มืดมันจะมืดไปแป๊บหนึ่งแล้วสักพักหนึ่ง นับถอยหลังไปประมาณ มันจะ delay ไปประมาณเอ่อ ห้าถึงห้าวิถึงแปดหรือสิบวิได้ครับ ไฟหน้าเราถึงจะเพิ่งมันถึงจะคืนมานะครับ ถ้ากรณีที่ยังไม่อัปเกรด อันนี้ผมจำจำได้ดีเลยแหละนะครับ นะฮะ ก็คือปัญหาตอนนั้นมันจะหายไปนะครับ เพราะว่าไฟเราเนี่ยมันสามารถสู้ไอ้พวก ไฟเกาะกลางส้มๆได้แล้วนะครับ ผมไอ้ปัญหาแสงไฟหน้าหายจะหมดไปนะครับ มาถึงตรงนี้บ้าง ตรงนี้อยู่ในเขตสวนลิงนะครับ ผมสวนธรรมชาติ ไฟหน้าเราก็ไม่ ก็แจ่มๆเลยนะครับ เห็นไหม ปิดไฟ เปิดไฟเห็นไหมครับ สุดยอด เดี๋ยวลองไฟสูงว่าไฟสูง โอ้โห ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำ โคตรแน่นนะครับ ผมกับ จี ที สาม Bi LED นะ ตัวนี้ สี่พันแปดร้อย เค นะครับผม กำลังขับอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเอง แต่แสงที่ได้ผมว่ามันน่าจะเกิน เกินคำว่า สี่สิบห้า วัตต์นะ อืม นะครับ คือเขาออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ กับ จี ที สาม ตัวนี้ สว่างมากนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยผมไม่ได้ตั้งสูงมาก แล้วก็ไม่ได้ตั้งต่ำเกินไปนะครับ ตั้งพอดีกำลังใช้งานนะครับผม อ่า กับตรงนี้เนี่ย เห็นไหม มีไฟข้างทางรบกวนไฟหน้าเราก็ใช้ได้ดีอยู่ ไฟไม่หาย แล้วมันก็จะหมดปัญหาเรื่องของลืมเปิดไฟหน้าไปได้เลยนะครับผมว่าพอเราปิดไฟ มันก็ดูต่างกันเลยนะ กับตอนเปิดไฟเห็นไหมครับ ต่างกันเห็นได้ชัดเจนนะครับผมดังนั้นการลืมเปิดไฟหน้านะครับผม <laughs> ก็ก็น่าจะหายไปด้วยนะครับผมอ่าแต่ก่อนผมก็เป็นนะครับผมลืมลืมเปิดไฟหน้า พอขับเขตชุมชนอย่างเงี้ย ขับไปแถวบ้านใกล้ๆครับ บางทีก็เอ้าขับจนจะถึงแล้ว เอ้าตายแล้วลืมเปิดไฟหน้า ขับจากบ้านไปถึงบ้านญาติหรือบ้านเพื่อนอะไรแถวนี้ครับ อืมรู้สึกอีกทีหนึ่งคือ เอ้า ลืมเปิดไฟหน้านี่หว่า <laughs> นะครับผมดังนั้นปัญหาตัวนี้ก็จะหมดไป แต่อันนี้อันนี้จริงเพราะว่าเอ่อตั้งแต่ผมทำไฟรถผมเองเนี่ย ผมก็ไม่เคยลืมเปิดไฟหน้าเลยนะครับผมอันนี้เรื่องจริง อ่าอันนี้มาถึงเขตชุมชนครับ ถนนดำมีไฟข้างทางรบกวนนะครับผม ก็ขับได้สบายสบายนะครับ ขับได้สบายมาก สบายตาไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเกร็งเหมือนเหมือนไฟเดิมนะครับ ไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรวะเอ่อไม่ต้องเพ่งสายตาเลยนะครับ ไม่ต้องโฟกัสอะไรมากมาย ไม่เหมือนตอนแรก ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ไฟอัปเกรดตัวเทพ ปิดไฟ เปิดไฟเห็นไหมเออ เห็นไหมครับ สบายมาก ไฟหน้าแล้วมันสู้แสงกลางไอ้ไม่ใช่ ไฟหน้ามันสู้แสงข้างทางได้เป็นอย่างดีนะครับผม ก็สบายนะ ขับดีนะครับผม ขับได้สบายตาด้วยนะครับ กับแสงติดเหลืองหน่อย แม้ว่าโคมจะเหลืองหมองและลายงานะนะครับผม แต่ถ้าโคมใสหรือโคมใหม่เนี่ย มันก็จะให้แสงที่ดีกว่านี้อีกนะครับผมแสงมันก็จะดีกว่านี้อีกนะครับ ดังนั้นก็ อืม แสงที่ได้ในวันนี้ผมว่าเป็นที่น่าพอใจอย่างมากเลยนะครับ ผมเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยกับ Fortuner ตัวแรกเลยนะโฉมแรกเลยครับของ Fortuner ปีประมาณปี ศูนย์ห้า ถึง ศูนย์เจ็ด แถวๆนี้ครับ ตอนนี้ก็ปีเท่าไหร่ละ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง อ่า ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็กี่ปีละ <laughs> ก็สิบห้า สิบ เท่าไหร่ละ สิบห้าปีปะอืม ประมาณสิบห้าปี ผมถูกไหมเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว ไอ้ที่สวนไปเมื่อกี้ LED โรงงานนะ <laughs> พิจารณาเองแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเค อ่า กี่ปีแล้ว เออ ปียี่สิบสองเนาะ กับปีศูนย์ห้าก็ สิบเจ็ดปี ใช่ไหม เออ ประมาณสิบ สิบห้าถึงสิบเจ็ดปีแล้วกันนะครับผม อ่า มาที่มืดมากมากๆบ้าง คราวนี้ ก็ถนนดำนะ ถนนลาดยาง เดี๋ยวลองปิดไฟ โอ้ ปิดไฟยังมืด เปิดไฟ เปิดไฟนี่สว่างเลยนะครับ สว่างมาก แล้วก็สังเกตนะ ตอนที่ผมขับ test drive ทุกวิดีโอส่วนมากเนี่ย ไฟสูงจะใช้น้อยมากนะครับผม ก็ก็ให้สังเกตว่าจังหวะที่ควรเปิดนะครับ ลองพิลองลองจินตนาการดูว่าถ้าเป็นรถเราเองเนี่ย ไฟเดิมๆอ่ะ เราจะใช้ไฟสูงเยอะใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ย อ่าพอเป็นเราอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเนี่ย ไฟสูงเราจะใช้น้อยลงนะครับ ไฟสูงจะใช้น้อยลงมาก เดี๋ยวลองไฟไฟสูงดิ สูง โอ้โห ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ เห็นไหมครับ ไฟสูงก็เต็มเต็มแน่นๆ ไกลๆ ไฟต่ำก็พุ่งไกล ชัดเจนเห็นเป็นเส้นตัดอย่างนี้เลยนะครับ เส้นตัดแสงดีมากนะครับผม หรือว่าเรียกเรียกว่า cut off ก็ได้นะ อ่า แต่ภาษาไทยคือจุดตัดแสงครับ ดีมากนะครับผม แล้วแสงเหลืองติดเหลืองแล้วมันชัด มันให้ความชัดนะครับผม เพราะตามทฤษฎีเนี่ย แสงเหลืองเนี่ยมันจะชัดกว่าแสงขาวนะครับผม แสงขาวก็จะแอบบางกว่านิดนึงนะครับผม แต่ถ้าไม่วัดด้วยเครื่องก็ ไม่รู้สิ แต่อย่างผมเนี่ย ต้องอธิบายอย่างนี้นะว่าผมเป็นคนสายตาดี ยังดีอยู่ผมก็เลยขับสีขับสีไหนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงขาวแสงเหลืองขับได้หมด แต่ในกลุ่มของลูกค้าบางคนเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า บางบางคนนะ คนที่สายตาไม่ดีเขาจะชอบแสงเหลืองมากกว่าแสงขาวนะครับผมอ่า อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับ มันจะมี New Fortuner คันหนึ่งนะครับ เป็นลูกค้าผมมาติดไฟตัดหมอกเพิ่ม ตอนแรกจะแบบชอบอยากสีขาวอยากสวยเหมือนเหมือนไฟข้างบนเขาเหมือนไฟที่ติดมากับรถนะครับ แต่คราวนี้พอใช้ไปได้สักพักหนึ่งพอเจอฝนตกหน่อยก็ลูกค้าก็กลับมานะครับ ขอเปลี่ยนหลอดที่เป็นค่า K ที่เป็นติดเหลืองนะครับอ่าพอพอคราวนี้ใช้กับติดใช้ติดเหลืองไปสักพักหนึ่งก็อ่าไลน์กลับมาบอกผมว่าแสงเหลืองเนี่ยโอเคเลยแจ่มเลยชอบเลยอะไรเงี้ยครับเอออันนี้คือเรื่องจริงนะสำหรับคนที่สายตาไม่ดีนะครับผมก็แสงเหลืองน่าจะเหมาะมากกว่านะครับ แต่สำหรับคนที่สายตาดีนะครับผมเหลืองก็ได้ขาวก็ได้แล้วแต่ชอบแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขว่าโปรเจคเตอร์ที่เลือกเนี่ยต้องเป็นโปรเจคเตอร์คุณภาพดีด้วยนะครับ มันถึงจะสว่างนะ แต่ถ้าคุณซื้อโปรเจคเตอร์คุณภาพไม่ดีไปติดตั้งนะครับผมนะฮะหรือว่าติดตั้งไม่ดีตั้งไฟไม่ดี ผลที่ได้มันก็จะไม่ดีตามมาด้วยนะครับผมอ่ามาถึงเขตชุมชนครับ มีข้างทางรบกวนเดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูปิดไฟ เปิดไฟเห็นไหมสุดยอดไหมล่ะไฟหน้า <laughs> บอกเลยว่าสุดยอดมากครับไฟหน้า บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับรถอ่า Fortuner นะ Fortuner ตัวนี้เป็นตัวสูงด้วยแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งไฟสูงด้วยนะครับก็ตั้งพอดีใช้งานนะครับดังนั้นไม่แยงตาแน่นอนนะครับผม ไม่แยงตาแน่นอนเดี๋ยวลองไฟสูง ไฟสูงแน่นๆเลย ไฟสูงสี่ดวงนะ อุ้ย ฮาโลเจนสองแล้วก็ โปรเจคเตอร์สองดูที่กำแพงครับ cut off สวยมาก แล้วก็สว่างมาก เห็นไหมสุดยอดปะล่ะ สุดยอดปะล่ะ ถ้าใครชอบคลิป test drive แบบนี้ก็ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่า channel ของผมด้วยนะครับ ผมก็จะ ทำรีวิวแบบนี้ให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ ที่เดินทางมาไกลจาก จังหวัดหนองคายเลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาหาผมสองรอบแล้วนะ <laughs> ตอนแรกเอารถเก๋งมาตอนนี้เอารถใหญ่มานะครับรถ รถ Fortuner มานะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็บริการเต็มที่ครับ เต็มร้อยเหมือนเดิม นะครับผม เพิ่มเติมคือไฟที่สว่างแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ลูกค้าท่านใดที่กังวลนะครับ เรื่องของเปิดโคมเนี่ย นะครับผมมีคำถามเยอะนะ บางคนชอบคือก็ต้องก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ บางคนจะชอบถามว่าเอ้าพี่เดี๋ยวดูรถคันนี้ อ่ะไฟเดิม ทำไมทิ่มตาจังเลย <laughs> นะครับผมอ่ะโอเค พิจารณาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่กังวลนะครับ เรื่องของการแบบว่าโอ้ยพี่เปิดโคมเนี่ย น้ำจะไม่เข้าหรอครับฝ้าจะไม่ขึ้นหรอครับ อ่าน้ำจะไม่เข้าฝ้าจะไม่ขึ้นหรอครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าทุกครั้งที่ผมเปิดโคมนะครับ ผมใช้ตู้อบโคมมาตรฐานนะครับผม เครื่องมือผมมีพร้อมนะฮะสำหรับการเปิดโคมแล้วก็ ตอนก่อนจะปิดโคมเนี่ยพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็ ซีลกาวใหม่นะครับผม ซีลกาวใหม่แล้วก็ ปิดโคมแน่นสนิทมิดชิดนะครับผม ส่วนเรื่องของน้ำเนี่ยผม test น้ำเรียบร้อยนะครับ ก็คือปิดโคมอะไรเสร็จปุ๊บผมก็ test น้ำเลยเพื่อความ เพื่อความแม่นยำปลอดภัยนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดว่าผมไม่ test น้ำเนี่ยพอผมประกอบรถใส่รถลูกค้าเสร็จปุ๊บลูกค้าขับออกไปได้สักอาทิตย์หนึ่งลูกค้ารถไปล้าง ล้างอาชีพหรือล้างอะไรก็แล้วแต่แล้วน้ำมันเข้าเนี่ย ลูกค้าก็ต้องเสียเวลากลับมาหาผมอีกนะครับดังนั้นผมก็ test ตั้งแต่จบที่ผมไปเลยนะครับผมดังนั้นก็สบายใจได้สำหรับถ้าใครยังไม่สบายใจอีกนะครับผมที่ท้ายวิดีโอ จะมีวิดีโอซีลกาวให้ดูนะครับว่าขอบโคมแน่นสนิทมิดชิดนะครับผมแล้วก็มีวิดีโอ test น้ำให้ดูด้วยนะครับเพื่อความสบายใจนะครับแต่ถ้ายังไม่สบายใจอีกนะครับผมผมก็มีประกันนะครับผมน้ำเข้า นะครับในหนึ่งปีเต็มถ้าน้ำเข้ากลับมาแก้ฟรีได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมอ่าแต่ถ้าเลยหนึ่งปีไปแล้วก็ต้องมีอ่าค่าดำเนินการด้วยเป็นเรื่องปกตินะครับผมอ่าแต่ระหว่างระหว่างที่ประกันอยู่ แก้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับผมอ่าถึงตรงนี้ครับสุดท้ายแล้วนะ จะส่งงานแล้วค่ะดูแสง ดูแสงที่ได้ครับไฟสูง โอ้โหไฟสูง ไฟสูงเหลือเหลือไฟต่ำยังแจ่ม แจ่มมาก ไฟสูงดีไฟต่ำดีครับ กับ จี ที สาม แล้วแสงมันแสงมันเหลืองแล้วมันชัดเห็นปะเห็นพื้นถนนชัดดีมากนะครับ สุดยอดเลย พื้นแสงทุกอย่างมาเต็ม อืม สุดยอดมากๆเลยนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Fortuner นะครับผมที่อัปเกรดโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผม Bi LED จี ที สาม นะครับผม สี่พันแปดร้อย เค นะครับกำลังขับอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับผม สุดยอดเลยนะครับตัวนี้เลนส์เป็นสามนิ้วแท้ๆนะครับโอ้ย เออว่าไปก็ลืมพูดคำนี้นะเลนส์สามนิ้วแท้ๆเลยนะครับผมอ่าหนึ่งเดียว สามจุดสอง คือ เอ็น เอช เค เค เอส หก นะครับผม อืมหนึ่งเดียวเท่านั้น เอ็น เอช เค เค เอส หก เลนส์ สามจุดสอง นะ แต่ถ้า สามจุดสอง โรงงานจะมีตัว มีอยู่ตัวหนึ่งแล้วกัน แต่มันจะติดมาในรถไม่กี่รุ่นหรอกครับ อ่ามันจะมี สามจุดสอง จริงๆอยู่ แต่เป็นของโรงงานนะแสงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก <laughs> แสงก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนมากจะเสื่อมกันเยอะนะครับ อืม เคยเปลี่ยนแล้วเคยทำแล้วนะครับโอเคแต่ขออนุญาตส่งงานลูกค้าแล้วนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับสวัสดีครับ